เรือนแพ สุข
เฮ้ย นี่ เละขนาดนี้เลยเหรอวะ
เอาแน่ แค่เรือนแพมันซ่อมได้ นี่ก็ดีแค่ไหนละที่ไม่มีใครเป็นอะไรอ่ะ เอลิน เองเจ็บขาอยู่ เองอยู่เฉยๆเถอะ เดี๋ยวข้ากับไอ้แก้วจัดการเอง แก้วปะ
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ยเป็นไรแก้ว เลือด
โดนอะไรมาวะ
โดนกิ่งไม้น่ะไม่เป็นไรมากหรอก ไป
เฮ้ยแก้ว นี่เป็นผ้าผูกผมเพนนี่หว่า
ก็ ถ้าเป็นแผลน่ะ เพนก็เลยพันให้
เออแก้ว เอ็งกับเพนน่ะ ลอยไปถึงไหนวะ ทำไมทุกคนช่วยกันตามหา จนเกือบไปถึงปากคลองนะเว้ย ยังหาเอ็งไม่เจอเลย
พวกข้าก็อยู่แถวนั้นแหละแต่ว่าพายุมันแรงมากแล้วเพนก็สลบด้วย ก็เลย พาหลบพายุก่อนนะ
ดีแล้วไรแก้ว ถ้าเองออกมาไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นอีก พายุมันแรงมากขนาดตอนข้าอยู่ในน้ำอ่ะข้ายังจะแย่เลย
เฮ้ย ไอ้แก้ว เดี๋ยวก่อนนะเว้ย เมื่อกี้เองบอกว่าเพนสลบอยู่ แล้ว เข้าพันแผลเองได้ไงวะ
ก็ ก็เขาฟื้นขึ้นมาไง
สรุปฟื้นหรือไม่ฟื้นเนี่ยข้างง
ก็ฟื้นขึ้นมาทีหลังไงวะเอ็งจะซอกแซกทำไมวะ
อ้าว ก็ข้าอยากรู้ไม่ได้เลยไงวะข้าเป็นห่วง เอ็งจะโมโหทำไมเนี่ย
ไม่ได้โมโห แต่เอ็งเลิกถามได้ไหมวะข้าเหนื่อยนะเว้ย
เฮ้ยพอเลยเองทั้งคู่อ่ะพวกเองไม่อาบน้ำเลยปะวันนี้ข้าจัดการเองปะ เฮ้ยเอลิน ช่างมันเถอะวะ มันคงเหนื่อยอะ
เรือนแพ ล่องลอยคอยความรักนานมา